สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นักล่าเกมอยู่กับ Thai River Wonder นะครับกับทุนของเรา500 บาทมาเราไปดู Pay Table ตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะครับ พอเป็นสังเขปเนาะจากนั้นก็นี่เลยปรับ bet นะเพราะเราจะหมุนธรรมดานะวันนี้ไปที่8 บาทนะครับมาขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกม channel ดีที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนไม่ว่าจะเป็นสล็อตบาคาร่ามอนหวยมวยม้านะเราจะพาคุณไปดูนะครับว่าเกมไหนมาเกมไหนเหมาะแก่การลงทุนนะและเกมไหนกำลังอยู่ในกระแสณขณะนี้ดังนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราที่ลงทุกวี่ทุกวันนะโหมาหมุนไปอย่างนี้ยังไง scatter อีกหนึ่งตัวจะมาหรือไม่มาไหม ลุ้นช่องสุดท้าย ยังไง นั่นไงมาด้วยโอ้โห แม่นี่ขนาดไม่ซื้อ free spin นะเข้าง่ายเหลือเกินนะปกติจะต้องซื้อวันนี้เราไม่ซื้อแล้วมันมาแหม add มาเลยนะครับผมสนใจ add มาที่ @88union นะจ๊ะแหมสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่มากมายซะเหลือเกินนะจ๊ะไป อีก9รอบ ทุน500ดูซิจะได้กลับไปเท่าไหร่นะทุกคลิปของเราก็จะมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับอาจจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่นะครับบางคลิปก็ได้น้อยบางคลิปก็ได้เยอะนะก็เป็น ไปตามธรรมชาติเพราะเราจะเล่นให้ดูแบบเรียวๆกันเลยนะไป195 บาทไปกันต่อนะครับอีกตั้ง5รอบสุดท้ายซึ่งอาจจะ ได้กำไรสักหนึ่งเท่านั่นไงพูดไม่ทันขาดคำนะได้ไปแล้วเรียบร้อยกำไรนะจ๊ะ big win โชว์ไปเลย mega win โชว์อีกทีนะจังหวะนี้ โอ้โห412 บาทจบด้วย super mega win กันเลย แหมแล้วก็ยังได้อยู่นะครับนี่ขนาดไม่ได้ซื้อ free spin นะนี่แค่หมุนธรรมดาธรรมดากับ bet แค่8 บาทเท่านั้นกำไรมา1เท่าแล้วก็มีเศษมาอีกนิดหน่อย มา2รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายละ ยังปิดท้ายอยู่ สวยๆยังได้อยู่แหม โอเคนะครับไม่น่าเกลียดอะไรมากมายนะธรรมดาที่ไหน กับการหมุนธรรมดาของเราได้ไปถึง816 บาทเลยนะครับกำไรก็600กว่าบาทนะ600 700เนี่ยแหละไปหาเล่นกันดูนะครับผมนะ เดี๋ยวก็จะหมุนให้มันหมดเลยแล้วกันเกมนี้อีก15รอบ ยังได้อยู่หยุดละพอแล้วนะครับเอาเป็นว่าเกมนี้เหมาะแก่การลงทุนนะจ๊ะ ที่อยากจะร่วมล่าเกมแล้วก็แอดมาเลย @88union ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปการล่าเกมครั้งต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ